วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐเป็นหน่วยงานในการผลิตและพัฒนากำลังคนระดับฝีมือและระดับเทคนิค ได้ดำเนินโครงการจัดการเรียนการสอนห้องเรียนอาชีพร่วมกับสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในเครือข่ายโดยใช้หลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา ร่วมกับโรงเรียนบ้านนาหว้าเหนือ ความเป็นมา การเปลี่ยนแปลงของโลกในศตวรรษที่ 21 ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีมีอาชีพความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนในการดำรงชีวิตวิทยาลัยเทคนิคเขมราฐจึงได้ทำความร่วมมือกับโรงเรียนบ้านนาหว้าเหนือ องค์ประกอบที่ 1 ความสำคัญและความเป็นมา ตัวชี้วัดที่ 1 ความเป็นมาและการวิเคราะห์สภาพของปัญหา จากการวิเคราะห์ความเป็นมาและการวิเคราะห์สภาพของปัญหาพบว่าพื้นที่ของอำเภอเขมราฐเป็นพื้นที่ที่มีวัฒนธรรมและมีทรัพยากรธรรมชาติเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจ แต่ปัญหาคืออาชีพในท้องถิ่นยังไม่ตอบรับกับสภาพปัจจุบัน วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐจึงมุ่งพัฒนาหลักสูตรร่วมกับสถานศึกษาในเครือข่าย โดยได้จัดทำหลักสูตรผู้ประกอบการรุ่นเยาว์ในพื้นที่ เพื่อสร้างนักเรียนนักศึกษาระดับมัธยมศึกษาและอาชีวศึกษาให้มีความรู้ทักษะมีความพร้อมในการประกอบอาชีพอิสระและมีความพร้อมในการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ตัวชี้วัดที่ 2 วัตถุประสงค์และเป้าหมายการพัฒนา วัตถุประสงค์และเป้าหมายการพัฒนามีดังนี้ 1. เพื่อพัฒนาหลักสูตรการศึกษาทางด้านทักษะวิชาชีพโดยใช้ KM Tech Model ในการจัดทำหลักสูตรผู้ประกอบการรุ่นเยาว์ในพื้นที่ 2. เพื่อศึกษาผลการใช้หลักสูตรผู้ประกอบการรุ่นเยาว์ในพื้นที่ 3. เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาหลักสูตรผู้ประกอบการรุ่นเยาว์ในพื้นที่ ตัวชี้วัดที่ 3 แนวทางการแก้ไขปัญหาและกรอบแนวคิด แนวทางการแก้ไขปัญหาวิทยาลัยเทคนิคเขมราฐร่วมกับสถานศึกษาในเครือข่าย ร่วมกันพัฒนาหลักสูตรโดยมีการประชุมคณะทำงานและนำเสนอต่อผู้บริหารและได้รับอนุมัติจากคณะกรรมการบริหารสถานศึกษา จากสถานศึกษาคู่พัฒนาและวิทยาลัยเทคนิคเขมราฐมีการนำไปใช้มีการประเมินผลการใช้หลักสูตร มีการสร้างเครือข่ายในการพัฒนาหลักสูตรโดยใช้กรอบแนวคิดในการพัฒนานวัตกรรม KM Tech Model เพื่อพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงหลักสูตรการส่งเสริมผู้ประกอบการรุ่นเยาว์ในพื้นที่ องค์ประกอบที่ 2 กระบวนการพัฒนาหลักสูตร ตัวชี้วัดที่ 1 การออกแบบและแนวทางการดำเนินงาน มีการออกแบบและแนวทางการดำเนินงานดังนี้ การวางแผนหลักสูตรร่วมกับสถานศึกษาในเครือข่าย มีการแต่งตั้งและประชุมคณะกรรมการดำเนินงาน การออกแบบหลักสูตร โดยให้คณะกรรมการมีส่วนร่วม ทดสอบรูปแบบของหลักสูตร มีการประเมินผลการใช้หลักสูตร โดยใช้แบบสอบถามเป็นเครื่องมือในการเก็บข้อมูล ตัวชี้วัดที่ 2 การกำหนดกลุ่มเป้าหมายในการพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยง มีการกำหนดกลุ่มเป้าหมายในการพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยง โดยมีสถานศึกษาที่เป็นคู่พัฒนาคือ โรงเรียนบ้านนาหว้าเหนือ และขยายเครือข่ายไปยังสถานศึกษาอื่นจำนวน 12 แห่ง ได้แก่ โรงเรียนพังเคนพิทยา โรงเรียนชุมชนบ้านขำป้อม โรงเรียนบ้านนาชุมใต้ โรงเรียนบ้านนาแวง โรงเรียนบ้านหนองนกทา โรงเรียนบ้านห้วยยาง โรงเรียนบ้านบาก โรงเรียนบ้านบุงเจริญ โรงเรียนบ้านนาตันเหนือ โรงเรียนบ้านนาตันใต้ โรงเรียนบ้านนายูง และโรงเรียนบ้านกองโพน ตัวชี้วัดที่ 3 การมีส่วนร่วมการทำ MOU ของภาคีเครือข่าย และการสร้างการรับรู้ให้กับผู้ที่เกี่ยวข้อง มีการทำ MOU ของภาคีเครือข่าย และการสร้างการรับรู้ให้กับผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อร่วมวิเคราะห์ และออกแบบแนวทางการพัฒนาหลักสูตร ให้สอดคล้องกับบริบทพื้นที่ โดยมีการประชาสัมพันธ์โครงการ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน มีการประชุมสร้างความเข้าใจ และจัดทำ MOU ร่วมกับสถานศึกษาคู่พัฒนา เพื่อร่วมจัดทำหลักสูตร และสถานศึกษาเครือข่ายจำนวน 12 แห่ง ตัวชี้วัดที่ 4 การนำเทคโนโลยีมาใช้ในการพัฒนาหลักสูตร มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการพัฒนาหลักสูตร โดยใช้กรอบแนวคิดในการพัฒนานวัตกรรม KM Tech Model ซึ่งจะทำให้ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม นำสู่อาชีพ ชีวิตมีความสุข สามารถนำความรู้ที่ได้ประกอบอาชีพ และศึกษาในระดับที่สูงขึ้นได้ องค์ประกอบที่ 3 คุณลักษณะของหลักสูตร ตัวชี้วัดที่ 1 องค์ประกอบพื้นฐานของหลักสูตร หลักสูตรผู้ประกอบการรุ่นเยาว์ในพื้นที่ โดยใช้นวัตกรรม KM Tech Model เป็นหลักสูตรที่มีวัตถุประสงค์ สัมพันธ์กับเนื้อหา และโครงสร้างรายวิชา มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอน มีการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย เนื้อหาของหลักสูตร สอดคล้องกับความต้องการของสถานศึกษา บุคลากร ผู้เรียนและสังคมในระดับมาก ทำให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะที่สามารถนำไปประกอบอาชีพ และศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นได้ ตัวชี้วัดที่ 2 ความยืดหยุ่นและการนำไปประยุกต์ใช้ หลักสูตร ผู้ประกอบการรุ่นเยาว์ในพื้นที่ โดยใช้นวัตกรรม KM Tech Model เป็นหลักสูตรที่มีความสัมพันธ์กับความสามารถในการปฏิบัติของผู้เรียน จำนวน 7 หลักสูตรรายวิชา ได้แก่ 1. มัคคุเทศก์เฉพาะพื้นที่ 2. การทำอาหารไทยเพื่อสุขภาพ 3. ขนมไทยยอดนิยม 4. โปรแกรมคอมพิวเตอร์ออนไลน์ 5. งานสร้างเว็บเพจเบื้องต้น 6. ภาษาอังกฤษสำหรับงานบริการทั่วไป และ 7. เทคนิคการลงทุนสำหรับนักลงทุนรายใหม่ จัดให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างเป็นระบบ เกิดประสบการณ์เรียนรู้ร่วมกันทั้งในโรงเรียนและชุมชน มีความยืดหยุ่น สอดคล้อง และเหมาะสมกับบริบทพื้นที่ ตลอดจนตรงตามความต้องการของตลาดแรงงาน ตัวชี้วัดที่ 3 การเชื่อมโยงหลักสูตร มีการพัฒนาหลักสูตรร่วมกับสถานศึกษาคู่พัฒนา มีการขยายผลไปยังสถานศึกษาอื่นๆจำนวน 12 แห่ง มีการเชื่อมโยงหลักสูตร 3 ระดับ ได้แก่ ระดับมัธยมศึกษา อาชีวศึกษา และอุดมศึกษา มีการจัดทำบันทึกข้อตกลง ความร่วมมือร่วมกับสถานศึกษามัธยมศึกษา อาชีวศึกษา และอุดมศึกษา ตัวชี้วัดที่ 4 หลักสูตรสามารถเทียบโอนผลการเรียนและสะสมหน่วยกิต credit bank หลักสูตรการส่งเสริมผู้ประกอบการรุ่นเยาว์ในพื้นที่ มีหลักสูตรรายวิชาที่จัดขึ้นเพิ่มเติมจำนวน 7 หลักสูตร ดังนี้ 1. มัคคุเทศก์เฉพาะพื้นที่ 2. การทำอาหารไทยเพื่อสุขภาพ 3. ขนมไทยยอดนิยม 4. โปรแกรมคอมพิวเตอร์ออนไลน์ 5. งานสร้างเว็บเพจเบื้องต้น 6. ภาษาอังกฤษสำหรับงานบริการทั่วไป และ 7. เทคนิคการลงทุนสำหรับนักลงทุนรายใหม่ ซึ่งจัดผ่านรูปแบบห้องเรียนอาชีพ ผู้เรียนสามารถนำความรู้และผลการเรียนในรายวิชา ไปเทียบโอนผลการเรียนในรายวิชาที่เกี่ยวข้อง ในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพได้ ในสาขาวิชาการโรงแรมและการท่องเที่ยว สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขาวิชาการบัญชี และสาขาวิชาธุรกิจค้าปลีกร้านสะดวกซื้อ ตัวชี้วัดที่ 5 หลักสูตรสอดคล้องกับมาตรฐานฝีมือแรงงาน หรือมาตรฐานอื่นที่ได้รับการรับรองจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน หลักสูตรสามารถนำผู้เรียนสู่กระบวนการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน และได้รับการรับรองมาตรฐานจากหน่วยงาน สถาบันสถานประกอบการหรืออื่นๆ ที่เกี่ยวข้อง เช่น สาขาพนักงาน แผนกบริการอาหารและเครื่องดื่ม ในธุรกิจโรงแรมและภัตตาคารระดับหนึ่ง สาขาพนักงานการใช้คอมพิวเตอร์ ฐานข้อมูลระดับหนึ่ง ตัวชี้วัดที่ 6 การวิจัยหรือนวัตกรรม มีรายงานการวิจัยการพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา โดยใช้ KM Tech Model เพื่อพัฒนาหลักสูตรผู้ประกอบการรุ่นเยาว์ในพื้นที่ จากการติดตามผลการใช้งานวิจัยหรือนวัตกรรมพบว่า ผลการดำเนินการใช้หลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา โครงการจัดการเรียนการสอนห้องเรียนอาชีพ KM Tech Model ความรู้คู่คุณธรรมนำสู่อาชีพ ชีวิตมีความสุข ส่งผลให้วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐ มีจำนวนผู้เรียนที่จบระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากโรงเรียนขยายโอกาส และได้เข้ามาศึกษาต่อที่วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐเพิ่มขึ้นทุกปี องค์ประกอบที่ 4 การนำหลักสูตรสู่การปฏิบัติ ตัวชี้วัดที่ 1 การนำหลักสูตรไปใช้ ผลการดำเนินการใช้หลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา โครงการจัดการเรียนการสอนห้องเรียนอาชีพ KM Tech Model ความรู้คู่คุณธรรมนำสู่อาชีพ ชีวิตมีความสุข ได้รับการเห็นชอบจากคณะกรรมการบริหารสถานศึกษา ผู้บริหาร คณะครู มีส่วนร่วมในการพัฒนาหลักสูตร การนิเทศติดตาม มีสถานประกอบการรองรับหลังจากจบหลักสูตร ได้แก่ โรงแรมเดอะโขง อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี จากการประเมินผลการใช้หลักสูตรพบว่า ผลการประเมินโดยรวมอยู่ในระดับมาก ตัวชี้วัดที่ 2 กลุ่มเป้าหมายของผู้เรียน ผู้เรียนที่เรียนหลักสูตร การส่งเสริมผู้ประกอบการรุ่นเยาว์ในพื้นที่ ได้รับการพัฒนาความรู้ทักษะ ผ่านการวัดและประเมินผลสำเร็จตามหลักสูตรจำนวน 35 คน ผู้เรียนเกิดสมรรถนะในอาชีพ100%ตัวชี้วัดที่ 3 การส่งเสริมระบบธนาคารหน่วยกิต ผู้เรียนที่เรียนหลักสูตรการส่งเสริมผู้ประกอบการรุ่นเยาว์ในพื้นที่ เมื่อเรียนครบหลักสูตรจะมีวุฒิบัตรจำนวน 7 รายวิชา ได้แก่ 1. มัคคุเทศก์เฉพาะพื้นที่ 2. การทำอาหารไทยเพื่อสุขภาพ 3. ขนมไทยยอดนิยม 4. โปรแกรมคอมพิวเตอร์ออนไลน์ 5. งานสร้างเว็บเพจเบื้องต้น 6. ภาษาอังกฤษสำหรับงานบริการทั่วไป และ 7. เทคนิคการลงทุนสำหรับนักลงทุนรายใหม่ ผู้เรียนสามารถนำวุฒิบัตรมาขอรับการเทียบโอนผลการเรียน เพื่อสะสมหน่วยกิตในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ได้ในสาขาวิชาการโรงแรมและการท่องเที่ยว สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขาวิชาการบัญชี และสาขาวิชาธุรกิจค้าปลีกร้านสะดวกซื้อ องค์ประกอบที่ 5 ผลลัพธ์และประโยชน์ที่เกิดขึ้น ตัวชี้วัดที่ 1 ภาคีเครือข่าย พัฒนาหลักสูตร CLC ที่สอดคล้องกับบริบทในพื้นที่ มีภาคีเครือข่าย มีส่วนในการรับส่งต่อการศึกษา หรือการประกอบอาชีพ ได้แก่ วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐ โรงแรมเดอะโขง อำเภอเขมราฐ และมหาวิทยาลัย ราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสกลนคร ตัวชี้วัดที่ 2 การส่งเสริมอาชีพและมีงานทำ ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมการมีอาชีพ และมีงานทำ เช่น การส่งเสริมให้มีรายได้ระหว่างเรียน การสร้างรายได้ในระหว่างฝึกอาชีพ ได้แก่ โครงการหารายได้ระหว่างเรียน ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐ ตัวชี้วัดที่ 3 ความต่อเนื่องในการดำเนินงาน ผู้เรียนที่เรียนหลักสูตร การส่งเสริมผู้ประกอบการรุ่นเยาว์ในพื้นที่ จะลงทะเบียนเรียนในรายวิชาจำนวน 7 รายวิชา ซึ่งเมื่อผู้เรียนได้ผลการเรียนในแต่ละวิชา จะมีการออกวุฒิบัตรให้กับผู้เรียน เมื่อเรียนครบหลักสูตรจะมีวุฒิบัตรจำนวน 7 รายวิชา สามารถนำวุฒิบัตรนั้นมาขอรับการเทียบโอนผลการเรียน เพื่อสะสมหน่วยกิตในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ได้ในสาขาวิชาการโรงแรมและการท่องเที่ยว สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขาวิชาการบัญชี และสาขาวิชาธุรกิจค้าปลีกร้านสะดวกซื้อ หรือสามารถประกอบอาชีพส่วนตัวได้ ตัวชี้วัดที่ 4 ประโยชน์ที่ได้รับและการขยายผล มีการส่งเสริมให้สถานศึกษาขยายผลการใช้หลักสูตร CLC ไปยังสถานศึกษาในเครือข่ายจำนวน 12 แห่ง และจากการวิจัยพบว่า ผลการดำเนินการใช้หลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษา และอุดมศึกษา โครงการจัดการเรียนการสอนห้องเรียนอาชีพ KM Tech Model ความรู้คู่คุณธรรม นำสู่อาชีพ ชีวิตมีความสุข ส่งผลให้วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐ มีจำนวนผู้เรียนที่จบระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากโรงเรียนขยายโอกาส และได้เข้ามาศึกษาต่อที่วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐเพิ่มขึ้นทุกปี โดยเปรียบเทียบ โดยภาพรวมจากจำนวนนักเรียนที่มาสมัคร 3 ปีย้อนหลัง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2563 ถึง 2564 ทำให้มีผู้เรียนจากโรงเรียนเครือข่าย ที่ทำความร่วมมือมีปริมาณที่เพิ่มขึ้นตามลำดับ จากการดำเนินงาน วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐ มีแนวคิดในการพัฒนาหลักสูตร เพื่อมุ่งเน้นผลิตกำลังคนเข้าสู่ตลาดแรงงาน มีความเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา เชื่อมโยงความรู้พื้นฐานไปสู่ความรู้ขั้นสูง มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง มีภาคทฤษฎีควบคู่กับการปฏิบัติ มีความยืดหยุ่นและนำไปประยุกต์ใช้ได้จริง เพื่อพัฒนาท้องถิ่น ตอบสนองประเทศไทย 4.0 และเป็นหลักสูตรต่อเนื่อง เชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา ส่งเสริมผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษา อันจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติต่อไป